บุญกุศลที่ทุกท่านได้กระทำบำเพ็ญแล้ว สำเร็จแล้วสมบูรณ์แล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ บุญนั้นกุศลนั้นขอจงมารวมตัวกันเป็นหนึ่ง นะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระเมตตาขอพระมหากรุณา ที่คุณจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐมด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายบุญของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้ น้อมถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐม และข้าพุทธเจ้าขอน้อมถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นะครับนะ ข้าพระเจ้าขอน้อมถวาย พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ นะข้าพเจ้าขอน้อมถวายพระอรหันต์ขีณาสพบนชั้นพระนิพพาน ทุกองค์ อันมีองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงปู่ปานเป็นที่สุด ท่านแม่ศรีทั้งสามองค์ ท่านแม่เจ้าดารารัศมี ท่านแม่ทุกองค์ ท่านปู่ท่านย่า ขอได้โปรด รับบุญรับกุศล ของเหล่าลูกๆทั้งหลาย ด้วยเถิดเจ้าค่ะ นะ และข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระเมตตาขอพระบารมี จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นะด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพุทธ